สวัสดีค่ะทุกคนริสาเองนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ในวันนี้กลับมาพบกับซีรีส์ Random Stone for You อีกครั้งนะคะต้อนรับปี 2026 แน่นอนคลิปนี้ Random Stone for You ก็คือหัวข้อที่ 6 นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด แต่เอาเป็นว่าหากใครเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรก หรือใครที่ติดตามซีรีส์ Random Stone for You มาจนถึงหัวข้อที่ 6 นี้อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ทำการติดตามซีรีส์นี้ของริสามาโดยตลอด และในวันนี้นะคะ ซีรีส์หัวข้อที่ 6 Random Stone วันนี้จะมาหัวข้อก็คือ จุดเปลี่ยนที่ไม่เหมือนเดิมของคุณค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ จุดเปลี่ยนที่ไม่เหมือนเดิมของคุณ ไหน วันนี้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือติดตามซีรีส์นี้มาตั้งแต่แรก เราจะใช้ด้วยกัน 3 อย่างเนาะก็คือนี่น้องหินโดยริสาสุ่มมาแล้วนะคะ 3 หินโดยจะมีด้วยกันTiger Eye Star Angel Dragon Blood Jasper และ Botswana Agate อันนี้คือหินเราจะทำการสุ่มในน้องสีม่วงตรงนี้เนาะอ่ะขอใส่ให้ดูเลยเป็นแบบนี้สำหรับใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวริสาจะทำการสุ่มในภายหลังเนาะในช่วงเปิดต้นคลิป และตามด้วยไพ่ Oracle ซึ่งริสาใช้สำหรับคุณดากอนนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้มีความเกี่ยวข้องกับมังกรด้วย กับปิดท้ายก็คือ ลูกเต๋าโหราศาสตร์ตะวันตก อ๋อริสาลืมไป คลิปนี้ที่ริสาลงนะคะ เป็นวันฉลองครบรอบ 1 ปี ทุกคนฟังไม่ผิด Random Stone for You นะคะ ครบรอบ 1 ปีแล้วกับซีรีส์เนี่ยนะคะ ในช่วงปี 2025 ซึ่งวันนี้ก็คือปี 2026 ในวันที่ลงคือวันที่ 16 มกราคม ครบรอบ 1 ปีแล้วที่ได้เกิดซีรีส์นี้ขึ้น ดังนั้น นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ริสานั้นกลับมาทำโปรเจกต์นี้ในฉลองครบรอบ 1 ปีสำหรับซีรีส์นี้เช่นกัน มา เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะกับการสุ่มลูกเต๋า เออขออภัยค่ะ สุ่มหินทั้งหมด 3 หินที่ริสาว่าไปข้างต้น มา เดี๋ยวริสาจะทำการเขย่าเนาะ แล้วก็จะทำการสุ่มออกมาไหนดูซิว่าเราจะได้หินอะไรอุ๊ว้าว Dragon Blood Jasper Angel อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องหินกันก่อน Dragon Blood Jasper เนื่องจากว่าหัวข้อนี้เป็น Random Stone for you นะคะ การสุ่ม Random หินในวันนี้ก็คือ Angel เนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคือนางฟ้าดึงออกไหม แต่เราอยากจะบอกความหมายของ Dragon Blood Jasper ว่า หินชนิดนี้เป็นในเรื่องของการดูดซับพลังงาน ในเรื่องของการเปลี่ยนให้เป็นพลังงานเข้มแข็งให้กับเรา ดูดซับ energy ที่เราอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกว่าแบบสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอะไรอะไรดูมันไม่ flow กับชีวิต หินชนิดนี้จะทำให้ชีวิตของเราสามารถ balance ได้ แล้วก็เลือกตัวเองเก่งด้วย ดังนั้นใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ Random Stone for You จุดเปลี่ยนที่เป็นเหมือนเดิมของคุณเรามองว่า หินชนิดนี้กำลังจะบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณรู้ชะตาชีวิตในการที่จะเป็นจุดที่คุณนั้นจะสามารถควบคุมมันได้ ควบคุมที่นี้คือหมายถึงว่าควบคุมไม่ให้ตัวคุณกลับไปอยู่ในลูปเดิม คุณเลือกตัวคุณมากขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกผิด ดังนั้นเรามองว่าการที่สุ่มได้น้องหิน Angel Dragon Blood Jasper ในวันนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะคะ ก็ไปประมาณนี้สำหรับน้องหินเนาะมา ทีนี้เรามาทำการเปิดไพ่เลยแล้วกันไหนดูซิว่าจุดเปลี่ยนของคุณเนี่ยที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันคืออะไร และเขามีmessage อะไรอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวจะทำการสับไพ่มา ว้าว มาแล้วเรียบร้อยมา อุ๊ย เธอเพิ่งพูดไปใช่ไหม ว่าเนี่ย Dragon Blood Jasper และไพ่ก็บ่งบอกถึงว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่คุณสามารถที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองได้ แล้วมองว่าคลิป Random Stone for you จุดเปลี่ยนของคุณที่ไม่เหมือนเดิมเลยก็คือ คุณไม่ใช่คนที่จะอะไรอะไรให้ตัวเองนั้นอยู่เป็นรองอีกแล้ว คุณเลือกให้ตัวเองเป็นตัวหลักของทุกๆสิ่ง เอาง่ายๆคือคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณรู้ว่าอะไรที่คู่ควรและไม่คู่ควรคุณ อะไรที่คุณเลือกแล้ว คุณได้ตัดสินใจมาดีแล้วว่า เฮ้ย ฉันเลือกเนี่ย เพราะอะไร เพราะมันคือตัวฉัน ฉันอยู่เหนือสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์กับฉัน เอาง่ายๆคือคุณตัดสินใจที่แน่วแน่มั่นคง คุณยืนหยัดเพื่อการกระทำของคุณ หรือคุณบางคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คุณอาจจะมีราศีลัคนาธาตุดินพวกมังกรกันย์พฤษภแปลว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมาคุณสู้ชีวิตหนักมาก ดังนั้นเรามองว่าจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จะไม่เหมือนเดิมต่อไปนี้เลยก็คือ 1 คุณจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกแล้ว คุณจะไม่อนุญาตให้หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่ไม่คู่ของคุณ มาทำการบงการคุณอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะคุณคือผู้ชนะ ผู้ชนะที่ว่าชนะใจตัวเอง ชนะให้ตัวเองนั้นอยู่เหนือสิ่งที่มันพยายามบงการคุณ และคุณจะไม่อนุญาตให้ตัวเองได้กลับไปอยู่ในรูปนั้น แม้ว่าจะต้องใช้เวลาแต่อย่างน้อยๆ คุณก็ได้พิสูจน์แล้วว่าคุณคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ทีนี้ทำนาย <laughs> ลูกเต๋ากัน ปึ๊บ ว้าว ราศีลัคนามีนธาตุน้ำ แสดงว่าคุณอยู่ในจุดที่แบบว่าเข้าใจหลาย ๆ อย่างมากขึ้น กับดาวจันทร์ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่มันตอบโจทย์ว่า ตอนนี้เราได้ทำการตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับตัวเอง และเลข 6 ชัดเจนค่ะ Reflect นั่นบ่งบอกว่าจุดเปลี่ยนของคุณที่ไม่เหมือนเดิมเลยก็คือคุณเลือกตัวคุณมากขึ้น คุณได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างมากขึ้น จนทำให้เป็นคุณที่เติบโตมาจนถึงตอนนี้ได้นั่นเองค่ะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับคลิป Random Stone for you หัวข้อคือจุดเปลี่ยนที่ไม่เหมือนเดิมของคุณก็มีประมาณนี้ง่ายๆก็ขอขอบคุณที่ติดตามซีรีส์นี้มาโดยตลอด และรอติดตามซีรีส์นี้ต่อต่อไปได้เลยนะคะ ในปีนี้เนาะก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้กับริสาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ